เนี่ยมาเร็วลุกลุก มาติละมาใกล้ๆเร็วอืม มาใกล้ๆอืม
อ่ะ อีหานี่จะคายกินแต่หมูนะแต่มึง
อ่านอนดิ นอนกินดีๆนั่ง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 เออนั่งนั่งแม่พูดผิด
นั่งลงนั่ง กินดีๆจีดจี๊ดจี๊ดจี๊ด
นั่งนั่ง อ่าโซดากิน อร่อย
อร่อยมากเลยฮ่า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  กินข้าวไม่อิ่ม อ้าว อ่ะ อีห่านี่คายข้าวทิ้ง
บอกใครข้าวทิ้งเลยบอก
นู่นเนี่ยนู่น
อืม
อ่ะ เดี๋ยว คายข้าวทิ้งนะไม่รอดหรอ
เอา เอา เออเก็บข้าว
สดากินเสย
หมา
กินข้าวไม่อิ่ม
อ้อ รถเสียแล้วนี่
เออจะให้หมาเนี่ยแกะทิ้งไว้เนาะ
แกทิ้งไว้มันก็อันนั้นตัว
ว่ากินได้
บ่อันเอาใส่ตู้เย็นไว้
หมา
นั่งลงก่อนที่นั่งลงดีๆก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา นั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง เออ เออ
นั่น ขอละ
รู้ละรู้ละต้องขอ
เป๊ปซี่ขอที่ละขอ
อีนั่นขอนอนขอ อ่ะ หมดแล้วนะ อ่ะเร็ว นี่ อ่ะขอไหมขอไหม
ขอขอก่อนขอก่อน
ขอไหม ขอไหมขอไหม
เอ
เออ
อ
เป็นเลย อีกคนละคำอ้าว เดี๋ยว
ขอก่อนโซดาขอก่อน
สุดาต้องนั่งก่อนนะ
นั่งนั่งโซดานั่งขอก่อน
อ้าว นั่งลงก่อน นั่งลงไม่ได้ไม่ได้
อ่าขอก่อนขอก่อน
ขอขอขอ
ขอเออ
เมื่อกี้ข้าวไม่อิ่ม
วันนี้ไม่มีไอ้กล้วยมันเหลืออยู่ลูกหนึ่งมันบ่
อ้าว กินไปแล้ว
อ๋อเจ้าของบ่กิน
เออ
เอา
หิวจัด นี่เอกต้องเอาข้างล่างนี่มันถึงจะไม่เป็นไร
เออ
ข้างล่างข้างล่างนี้
นี่บอก
อืม
เป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมให้หมา อืม เป๊ปซี่ขอก่อนดิขอขอ
ขอ
ขอเร็วๆขอก่อนเออ
โซดาล่ะโซดาขอ โซดาขอที่
ตัวละขอก่อน
ขอก่อน อืม
นี่อีกตัวละสองอัน ใครจะเอาก่อนใครจะเอาก่อน คอยคอยคอย คอย คอยอ้าวคอยนี่คอยก่อนน้ำลายไหล เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้ยใจเย็นนั่งลงก่อนไม่เอาไม่เอาอย่าบุกลุกนั่งลงนั่งลง นั่งลง
เออขอ <laughs> ขอแล้ว
<laughs> เอ้ยหิวหิวหิว หมดโบเบแล้ว <laughs> เหลือขนมมานี่ ลุกลุกลุกนี่ โอ้หลงหนาวเว้ย อ้าว เห็นเสียไก่เอาท่อใส่รถซาเล้งไปอย่างนู้นทางนู้นเต็ม
บอกอ๋อใส่ไปเฮ็ดสวนมั้ง
เออจับเนี่ย เอาไปทิ้งไอ้ เจ้าของเอาไปทิ้งไอ้ มันปอกยาก เออเก็บไง
เออเออเก็บเออเออเก็บนะลมมันปลิว
นะ
อ่าพ่อกินแล้วไม่ให้กินแล้วขอที่ละขอ ขอ
โอ้เจ็บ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 
เอาขอขอขอก่อน ขอก่อนโซดาขอ
อ่ะอ่ะ
ไกล
เอาขอ
นี่
อ่ามาเร็ว ลุก
มา
โซดาลุกลุกลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวกินกิน มากินเร็ว เป๊ปซี่
กิน อ่ากินเร็ว
โซดากิน <laughs> หมดแล้วหมดแล้วโบเบแล้วหมดเลย หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไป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 อืม หมดแล้วหมดแล้ว